ที่ฝันที่อยากเป็นเพื่อดาวดวงนั้น
โอเคครับผมเอานะห้าสี่สามสองหนึ่ง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้ The Star Report นะคะ
ค่ะ
ก็มีกิจกรรมสนุกมาอัปเดตให้เพื่อนๆฟังก็คือกิจกรรมของ The Star หก นั่นเองค่ะ
ค่ะ มีอะไรคะคุณเกรซคะ
นั่นก็คือกิจกรรมต้อนรับท้ายเดือนของ The Artist ค่ะประจำเดือนนี้
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ กิจกรรมปาร์ตี้ใกล้ชิดกันแบบชิดๆเลยนะคะคุณน้องคนคะ
โอ้โห
ในชื่อที่ว่า Mini Kitchen ค่ะ Chicken Kitchen
อ๋อถูกแล้วค่ะ
ค่ะ
ถูกแล้ว
ค่ะถูกแล้วค่ะคุณน้องกชมนคะ
ขอโทษค่ะคุณมายุขอโทษค่ะ
ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ยี่สิบแปด กรกฎาคมนะคะ ที่สตูดิโอ OIC ค่ะ
ถูกค่ะ กิจกรรมนี้นะคะ เราเดอะสตาร์หกนะคะ จะมาทำอาหารกันสดๆนะคะ
ค่ะ และพวกเขาจะทำอะไรกันนะคะ ต้องขออุบไว้ก่อนค่ะ คุณน้องกชมนคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาไม่ได้มาทำอาหารอย่างเดียวนะคะ เขาก็จะมีเพลงคนมาเพียบค่ะมาร้องมาร้องให้ฟังกันสดๆเลยค่ะ
โอ้โห ก็ติดตามกันได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช โอ ไอ ซี คลับ ค่ะ
จบข่าวค่ะ ดิฉันจินพักเบียกลิ่นค่ะ
นวกชมนชื่นคล่องธรรม รายงานสดจาก
The Star Report ค่ะ
ค่ะ